พร้อมยังวัยรุ่น
ใครหัวตี้ก่อนหัวตี้ยังไม่กดเริ่มเลย
หัวตี้ยังไม่มาเลย อยากมี
ทำไม กูเป็นผีแบบไม่มีใครฆ่ากูได้สักทีเลย
กูอะตายคนแรกเลยเพื่อนโอ้โห
มึงเห็นไหมกูโป๊ะอ่ะกูโป๊ะแต่แม่งกูวิ่งหลบได้ทุกรอบเลย
กูยังไม่
เลือกไอเพลงนะมันส่งมา กดเลือกไม่ทัน
เพลงยังมายังอ่ะ
เกมคืน
เราเป็นที่ คุณนัตตี้เฮ้ยนัตตี้
เกมโหลดนานดิ
อีกลับ อะไรนะ ไอเพลงมีรอยสักด้วยเหรอเพื่อนโคตรโก้เลย
เออใช่ตูดกูฆ่ามึงใช่ปะ
เออมึงฆ่ากูหนีจากไอตัวสีขาวก่อนอ่ะ แล้วก็ไปโดนตัวน้ำตาลฆ่าเอ้ยโดนตัวขาวฆ่า
ก็มึงหนีจากเพลงมาเจอกูปะ
หนีจากไอเพลงมาเจอมึงนั่นแหละ
ก็ มึงหนีจากกูมาเจอกู
ไม่รู้ว่าแต่ที่รู้กูหนีเสือป่าจระเข้อะ
แล้วกูหา กูแบบเพลงมันตีกันที่ผายหมด มึงไม่อยู่ช็อตที่กูฆ่าไอ้เพลง
กู
โคตรเหี้ยไม่อันนี้เพลงบอกมันบอกมาว่ามึงช่วยกูด้วย แล้วรอบแรกมันฆ่ามันยิงคนไว้
หืม
แล้วมันบอกกูว่า มึงมาซ้ำมันดิ
ไอ้ นี่ฆ่าคนวะ
แล้วพออีกรอบหนึ่งแม่งร้องมาบอกกูว่าช่วยกูกูคิดว่าแม่งให้กูไปยิงกูเดินไปเจอไกลว่ากูยิง กูทำไอ้นั่นดาวก่อน
เดี๋ยวอันนี้ตากูเลยอยากชอบเลย แป๊บแป๊บ
สสปณิตา
อ้าวมันยังไม่เริ่มเหรอ
เออ มาแป๊บนึงแป๊บนึง เอ้า ไม่เปลี่ยนภาษา ด้วยนะ
โอ้
โอ้ยโอ้ย
ขอโทษด้วย
อยู่ดีก็ปัก อยู่ดีก็เอาเข็มมาปักอ่ะเออ
นางงูพิษ
ขอโทษ
นางงูพิษ
คิดว่า
เดี๋ยวฉันพี่เธอนะ
ไม่เกี่ยวไม่สน
นางงูพิษเฉย
เอ้ย
นางงูพิษ
ไม่เป็น อ๋อพี่แบบนี้
เป็นเท่
มันเป็นเกมอะเนาะไฟด้วย
กูไม่มีทางที่จะเป็น
ฆ่าน้องชายได้ลงตัวเออ
อีกคนใครนะอีกคนใคร
ลงตัววะ
ขอโทษลง
น้องชายเศร้า
บอกเลยไม่มีทางที่จะเป็นได้อีกสามรอบ
น้องชายเกรียนเกินไปอะเปล่า
กดวีพูดส่วนตัว
เกลียดอะไรก่อนเออ
เนี่ยเกรียนแล้วเนี่ย
พูดผีอ่ะใครใครเป็น
ตอนนี้
อยากเล่น
อีกตัววะ
หน่อยละ
อมองเอส
กัน
สวัสดีครับอีกคนหนึ่ง
เกมนี้เด็กเล่นเยอะดีวะ
ไปกับพี่บ้าง
ไม่กล้าไม่กล้า
เอ้าไม่เข้า ใจตอนนี้พี่ใส่ซื่อบริสุทธิ์
เย้ใส่เสื้อบริสุทธิ์
อย่าไปเชื่อใจมัน
ไม่เชื่อ
บริสุทธิ์จริงเปล่าเหอะ
อย่าไปเชื่อมันอย่าไปเชื่อมัน
ไม่เชื่อ
จริงจริง
ตูดกูเชื่อใจไม่ได้เพื่อน
เชื่อใจกูได้
ไม่
กูไม่เชื่อมึง
อยากไปแอบที่อ่ะ
อ้าว
บอกเลยถ้ากูตายบักตูดเป็น
อ่ะ
ไม่เกี่ เหยียบพี่จะปกป้องน้องเองไปเหยียบให้พี่เดี๋ยวนี้
ไม่ ไม่เชื่อ
ไปเหยียบให้พี่เดี๋ยวนี้ นี่แน่
ใครได้เข็มอ่ะใครได้เข็มอ่ะ
เดินกับพี่เดี๋ยวนี้
ไม่เจอได้ไหมเนี่ยอะไรเนี่ย
เก็บได้เก็บได้
พวกพี่สาวทำมีไลฟ์ดี
บอกเลยว่าฮาจะไม่มี
เออ
เราไม่เป็นเราไม่เป็น
ทางเป็น ต่อกันอีกรอบ
สวัสดีพ่อหนุ่ม
กูบริ
อันนี้บริสุทธิ์นะบริสุทธิ์
Stick
ตูดเพื่อน
stick with me
ไปด้วยกัน
stick with
ถ้ามึงตายบอกเลยกูจะเป็นคน
ตูดกูเชื่อใจมึง
อันนี้ทองผมเฮ้ย
อ่ะอ่ะ
เฮ้ยมีกล้องนะมีกล้องนะทำอะไรอ่ะ
ถ่ายรูปเหรอปะ แชร์
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ถ่ายรูปกันตรงไหนอะอยากถ่ายด้วยอ่ะ
ตามมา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 
ตรงนี้มันมีอะไรกันอ่ะ อยู่ด้วยอยู่ด้วย
อยากเป็นผีจังเลย อยากเป็นผีจังเลยอ่ะครับ
เป็นอยู่ไหมเนี่ยเป็นอยู่เขาบอกอยากเป็นได้ไง
เอาช้าง
ช้างเหรอ
เอ้ยช้าง
ไหนไหนช้างอยู่ไหน
มันฟันผม
ไหนช้าง
ช้างมันฟันผม
ใช่เหรอ
เนี่ย
เนี่ยเหรอ
เฮ้ย
ยิงเลยปะ
วอมาอิชิเชนิชา
ตีกันอีกแล้วเหรอ
เนี่ย
ยิงเลยไหมยิงเลยไหม
ไม่หยุดนะมึง
เดี๋ยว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 
รีบรีบแหละ
โคตร
ใคร
รีบ
รีบอ่ะ
ถามใครถามใครถามฆ่ามันเลย
เอ๊ะ
ปวดเลยไหมไม่ต้องให้เล่นเลย
ฆ่ามัน
ลา
ไหม
เราวนมันเราวนมัน
เชลไปไหนนะ ลาเชลแดกเลือดปะนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออหาเออ
เออลาเจลแดก
พวกอยู่
หายาวเลยอ่ะเชลอะ
เออลาเชลมันหาย
เอาลาเจลกูไหน
หายไปเลยอ่ะ
พวกคุณอยู่ไหน
สมุดไปไหนเพื่อนแดกเลือด
พวกคุณอยู่ไหน
ตูดกูเป็นแล้ว
ใช่ไหม
ไม่ลาเช
เพื่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพวก
ลถ้าลาเชลเป็นแล้ว
ไอลาเจ
มึงอยู่ไหน
ให้ผมเป็นด้วยอ่ะ
ลมันเป็นทุกคน เออลาเจลมึงแม่ง
ผมอยากฆ่าพี่สาวอ่ะ
ใครยังไม่มีไฟเก็บไฟดีเนี่ย
กูอยู่ตรงรถตุ๊กตุ๊กเพื่อน
ไอลาเจลเป็นทุกคนโหวตมัน
ลาเชลเป็นครับทุกคน
ใครยังไม่มีไฟเร็วใครยังไม่มีไฟ
เดี๋ยวโคตรรีบอ่ะ โคตรรีบเลย
ลาเจลเป็นกับลิซ่า
เก็บเก็บ
เฮ้ยฉางตามผมทำไมเอ้ย
เก็บซี่เก็บ
เก็บไม่ได้เก็บไม่ได้
ใครยังไม่มีไฟ
เก็บไม่ได้
อย่างรีบ
ใช่
ระวัง
เลยพ่อหนุ่ม
หรอของเต็มหรอ
ระวังฉางระวังฉางระวังฉาง
ไปเลย
เรียบร้อยเพื่อนเว้นอยู่ไหน มึงไม่เปิดไมค์คุยกับกูเลยเพื่อน ได้ได้ ไม่รู้มันอยู่ไหนเหมือนกัน กูหาอยู่ คือไม่รู้ กูตายกูตายกูตาย กูหาคนไม่เจอ
มีคนตายต่อหน้าเราอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูตายแล้วหนึ่งครั้งทุกคน
คนไม่มีคนซ่อมไฟเลยครับ
เราโดนฟาดอ่ะ
โดนแดกมาแล้วหนึ่งทีแดกมาแล้วหนึ่งทีครับ
โดนกินยิงเปล่ากูโดนยิงเขา
ใครโดนกิน ลาเชลมันเป็นแน่ไม่โดนกินคือต้องตายเลยนะ
ผม อ่ะอันนี้ผม
แกนายแค่ล้มเดียว
ครั้งอ่ะ ใครข้างหลังวะ
นายเหยียบที่สแกนให้หน่อย
เออเดี๋ยวเยียบให้อ้าว
I've got the inspection kit.
โอเค โอเค
เชลมานี่
อะไรเชียร์หน่อยเชียร์หน่อย
ลาเชลเป็นลาเชลเป็น
โนโนไอเพมึงอย่าเหลี่ยมเพื่อนไอเพมึงอย่าเหลี่ยม
บอกแล้วลาเชลเป็น ผม
เฮ้ยยิงคนเกิน
ไอเพอย่าเหลี่ยมเพื่อน
พี่หายแล้วมีแต่ผี ไม่มีคน
เดี๋ยว
กูเป็นอีกแล้วเว้ยแล้วกูเลิกประตูมา
คือฆ่าคนไม่มีใครตายนะ
กูฮาว่ะ
เป็นร่างผีอะ
ไม่แล้ว กูจะบอกไอ้เพลงว่าให้รอกูก่อน กูจะได้ไปยังไปซ้ำตัว
อ่า
แล้วพวกมึงไม่กินยิงกันก่อนไงแล้วประตูไม่ยิงคม ไอ้ถ้ามายิงไม่คมมันก็ตายดีเลยนะ
เออ
จูดิสของมึงนี่คือ
ใช่
ของมึงเป็นหัวใช่ไหม
ใช่ใช่มึงเดี๋ยวกูให้ยศ อ่า
บอกเลยถ้าน้องเล่นเป็นน่ะแปลว่าหนึ่งในพวกเราแม่งเป็นจริง
แต่อันนี้ไม่ได้เป็นวะเออ แต่กีตาร์ก่อนอย่างเมา ลืมอัดด้วย ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เสียงเบา
สวัสดีครับพี่น้อง
เสียงพวกมึงอะเบา
ไอ้มิ้นเสียงเบาอ่ะไอ้มิ้นเสียงเบาอ่ะเพื่อน
ใช่เสียงมึงสองคนเบา
เฮ้ยฮัลโหล
เสียงนายดังมากเลยอปช
คสช
ปปสนี่ลูกน้องนี่
ลูกน้องใครอีกอะเอาอย่างไร
ลูกน้องลูกน้องลูกน้อง
สงสัยใครยังครับตอนนี้
สงสัยอาชิตะเพื่อนยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ทันเริ่มเลย
เหมือนแม่งมานาน
กลัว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 เลยกลัว
ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
มันใช่ส่วนตัวแหละ
เสียง ทำเสียงน่ากลัวมากเลยอะ
เฮ้ยว่าไอ้ยน่าเราน่ากลัวเหรอ
เฮ้ย
เกินไปนะ
ใช่ปะเนี่ย
ใช่อะไรใช่อะไร
น่ารัก น่ารักแหละ
เราใช่อะไรนาย
ทำไมเสียงผู้ชายเลยอ่ะ
เฮ้ยได้กล้องถ่ายรูปมาโก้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  คือแต่เสียง
เดี๋ยวเดี๋ยว
นายเป็นไรอะไรอะไร
เสียงอย่างนัว
เย่
ทำไมเสียง
เสียงโคตรนัว
เราค่อยๆคุยกันได้นะ
คุณวะ
นายนี้
อะไร
เข้าไปไม่ได้อะ
ต่อมากเลย
ให้เพื่อนๆในเกมได้คุยกันไป
แค่ว่าแอบ ชื่อแล้วมาเกรียนอ่ะ
เสียงแม่งนัวเนียจัดเลย
ใครหรอ
ผู้ชาย
หน้าดีอ่ะ
กูเสียงโคตรสะท้อน
เสียงใครมันสะท้อนวะ
เสียงโคตรสะท้อน
จะกินอะไรก็ปิดไหม
ไปเอาของต่อ
ไปยิงพี่มิ้นสู้
วันนี้ก็ไป
กูจะสติ๊กมึงเอง เก็บ
อ๋อเมื่อไหร่มันจะหันมา
เฉยไม่พูดแล้ว
แล้ว
มึงอะไปแก้ไฟเดี๋ยวกูจะไปแอบ
ไม่ โอปโชเรากลัวเสียงไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวผมเอาไปติดเอาไปติดกับใครดี
ใช่ไหม อันนี้ ไหน
เอาไปติดกับวิตามินเนี่ย
อยู่ไหน
เออไอคนนี้แหละมันน่าสงสัยสุด
เพื่อนตูดเพื่อนตูดเนี่ยเพื่อนตูดเป็น
ยัง
แตกคนตูแตก
เป็น
ใครวะ
หาอะไรไม่เจอ
สวัสดีเพื่อนมิ้น
เขาตายกันหมดแล้วปะเนี่ยพี่มิ้น
สวัสดีสวัสดี สวัสดีเสีย
เฮ้ยเลือดตรงนี้หายใครเดิน
งมึงอย่างเบาเลย
ใครเป็นอ่ะ
ผ่าน
ตรงไหนตรงไหนเอ้ย
ยอมรับมาดีๆนะฮะ
เฮ้ยจะมาไม่เตีย
นายหรือเปล่า
ยอมรับไม่ได้ดีๆนะเพื่อนมิ้น
จะเป็นอีกรอบปะเนี่ยมีน
<laughs> เสียงนะอะไร
โทษหนักจะกลายเป็นเบา
จะได้ใกล้เบานะจ๊ะ
โคตรเบาจะกลายเป็นหนัก
โทษเบาจะกลายเป็นหนักเหรอโอ้ย
โอปโฉ เจ็บคอปะ
ไหน
จ้า
เอ้ยทำด้วยได้ปะ
แหลมไปเสียงแหลมไป
แสบหู
ฮัลโหลฮัลโหล
แหลมเกิน
เฮ้ยเหมือนอยู่นะ
อยากโดนช็อตแกงว่ะ
เอาเรื่องว่ะ
อยากโดนช็อตแกงอะไรของแม่งวะ
ไปหาแม่
We should track anyone suspicious.
หืมอะไรนะโอปโฉ
ไปหาแม่ไงไปหาแม่
อุ้ยด่าเราเหรอ
Keep your eyes on this one.
ด่าเราทำไม
I've tracked them.
มึงแท็กกู
หาแม่เฉย
อย่าไปหลงอย่าไปหลงที่ของผู้หญิง
คืนเหรอเพื่อน มามาแอบมา
โดนแดกแน่
เดี๋ยว
ใครเป็นด่า
กูจะขึ้นมาบนนี้นะเพื่อน
บักกะบักกะบักกะ
นี่เราจะมากู้ไฟ มั่นใจเพื่อนมินวิตามินได้เลย เพราะมันจะ เหลี่ยมกูแน่ๆ เชีย ถ้าย่อโอ้ โอ้โหจะเห็นนะฮะ เบาเกิน เสียงมันจะมาแล้ววะ ใกล้แล้วแหละ ใกล้แล้ว เดี๋ยวผมไปแอบก่อน อุ้ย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 มันมาแล้วอุ้ย ว้าย ตกใจ เสียงกรีดไม่ธรรมดา มันจะมาอย่างเงี้ย เฮ้ย เฮ้ย รอได้เบาพ่อหนุ่ม เฮ้ยแม่งตาไม่ดีผีตาไม่ดี ไม่มีใครกู้เพิ่มเลยอ่ะนี่40เองนะ หนีก่อนอุ้ยอุ้ยล้มล้มล้มหรืออะไรมันคืออะไร มันคืออะไร อ้าวชิปหายแล้ว ไม่มี <laughs> ทำไงดีวะเนี่ย ลงลงจง เมื่อกี้แก้ไป40แล้วมั้ย เออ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 เฮ้ยเฮ้ยมีคนมาช่วยแล้วหนีหนีหนีก่อนหนีก่อน โอ้ เพิ่งเกิดเพิ่งเกิดเด็กอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวขอไปแอบก่อนนะทุกคน อันนี้เพื่อนๆใกล้ใกล้กู้ครบแล้ว เบา มันมืดอ่ะ โอเคระวัง โอ้
เราชูทันไหมเราชูไหม
โดนโดนโดนกูโดนไอเพลงมาชุบกูใช่ป่ะ
ทันป้าทัน
กู
ใครล้มตอนแรก
ตะเกียตะเกีย
เรา
ขอสแกน
ประมาณ 70-80อ่ะ
มา
มึงเกือบไม่รอดอ่ะ
มา
เหลือ10
เจ็ด
เรา stick together
สิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ขอเครื่องสแกนหน่อยครับใครก็ได้มาหยิบให้หน่อยเร็ว
มั่นใจมึงได้เพื่อน
ไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ไว้ใจไม่ได้ผม
เสียงแสบหูชิบหาย
ขอดีกว่า
ขอ
ผม
เอ้ยเอาไปขอ
ไหนไหนไหน
เอาละผมขอดีกว่าผม
ไอ
ผมอยากเอา
ผมฟูผมฟูเชื่อแล้วอะ
คนน่ะ
ไม่ให้คนล้ม ล้มดี
มั่นใจผมฟูได้
เออเสียงน้องอ่ะ สแกนอยู่ไหน
ขอผมบ้างเถอะ
ได้หมดวะ
เพื่อนสแกนอยู่ไหน
สแกนอยู่ไหนอ่ะมีคนเจอสแกนปะ
อยู่นี่ครับอยู่นี่ เจออยู่กับผมเนี่ย
ผมเจอ
อ่าสแกนสแกน สแกน
ตูดมัน
ผมนั่งกินยากกินยากกินยาก
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
เร็วมาเหยียบให้หน่อยดิ
ไว้ใจไม่ได้เราก็ว่า
เฮ้ย
มารวมนี้มารวมมารวมมารวม
รวมไหนอปช
ต้องเสียงดีๆเธอ
เอาไปหัวเราะแล้ว
เสียงหัวอปช
อยู่ไหนกันอ่ะ
นายแสบคอบ้างไหมนี่เนี่ย
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
อยู่ไหนอยู่ไหน หาไม่เจอ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วมันไปได้
อ่าสแกนสแกนอปชสแกนอปช
เออสแกน คนนี้
ทำเสียงดีๆก็ได้นะฉาง
เป็นป้าอปชเป็นป้า
เป็น
ไม่เหี้ยแล้วสารอะไรวะเพียง
เป็น
อ๋อเป็น
เป็นเหรอ
ต้องขายเลย
เฮ้ยทีนี้มีเหลือคนเดียว
แจกเบแจกเบแจกเป็น
เป็นจริง
ตายแล้วตายแล้ว
ผมแจกเป็น
ปะเน
ตายแล้ว
ี่ยเป็นจริงปะเนี่ย
แจกเบ
ไอ้มิ้นเป็นจริงเปล่ามึงยิงอ่ะ
มิ้นมึงเป็นเหรอเพื่อนตุ๊กเกตเตอร์
เฮ้ยยิง มันกล้าแสดงออกเลยขนาดนั้นเลยนะ ใช่ปะเนี่ยแกเป็นเปล่า
ถ้าวิตามินเป็นอีกรอบนะผมว่าไม่ใช่แล้ว
แกต้องหมายถึงฉันเปล่าฉันเป็นบ่อยที่สุดในนะ
ได้แม่มึงไม่ใช่แล้วเพื่อนตะกี้มึงมา
ไป
ฉันเป็น
หา
ชุบกู
พี่สาวเปล่าผมเนี่ยอยากจะเป็นยังไม่ได้เป็นเลย
แบบเนี้ยนายเชื่อฉันสิ แกรู้ไหมเมื่อกี้
แม่ มีแต่สาวๆได้เป็นอ่ะ
ฉันเกือบชุบไม่ทันฉันเกือบตายก่อนที่จะชุบเพื่อน
เออ อยู่กับเพื่อนใครอยู่กับเป็นอยู่เป็นคู่อยู่เป็นคู่ผมขออยู่กับพี่ผมอยู่กับพี่
ระวังหากินเลือดนะ
อ้าวไม่มีใครอยู่กับกูเลย
ขออยู่กับพี่
เป็นไงอ่ะ
อ่าเอาอีกแล้วไม่มืดอีกแล้ว ใคร มา เมื่อกี้ใครถ่ายภาพอะ เพื่อนโดนแล้วเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนก่อน เดี๋ยวผมยังเล่นไม่ค่อยเป็นนะฮะ อุ้ย อ่ะ แล้วตะกี้คือสแกนไม่โดนเหรอฮะเหลืออะไร อ๋อแล้วกู ไม่เป็นไรฮะกูไฟไปก่อน อ๋อ โอเคปลอดภัย อยู่ตรงโน้นเดี๋ยวไปกู้เพิ่ม ไม่เอาอีกแล้วมาอีกแล้วใช่ไหม มาอีกแล้วมาอีกแล้วอุ้ยอุ้ยแม่ร่วง โอ้ยพอก่อนอันนี้ตาสุดท้ายไม่ใช่ตาสุดท้าย ชุบตาสุดท้าย จะตาย เดี๋ยวแอบในนี้ก็ได้ แอบตัวนี้มันรอดไหม รอดแหละ20มันไม่อยู่ใกล้ๆนี้ โอเค
ฮานเป็นฮานเป็นจริง
ใคร อ่านใช่ไหม
มันแปลงมันอยู่ข้างหน้ากูกับน้องอ่ะแล้วมันแปลงไอ้มิ้นอะเป็น
จัดไป ไอ้มิ้น
ไอ้มิ้นเป็นไอ้มิ้นเป็นมันแปลงต่อหน้ากูกับน้อง
อีกแล้ว ไอ้มิ้นไอ้มิ้น
หาเส้นน้ำเงินหาเส้นน้ำเงิน
เจอเจอเจอไอ้มิ้นแล้วเจอไอ้มิ้น
อยู่ไหนอยู่ไหน
ไอ้มันจะยิง ไอ้
ตูดดึงกูตูด
กู กูตาย
ตูดไม่นะ
เอา อะไรวะเนี่ย
เหลือเราสามคนอ่ะเนี่ย
เดี๋ยวเราสามคนเหรอ
ชิบหายเอ้าน้องมันก็เป็น
ใช่เหรอเป็นกันสองคนเลย
กูมันแก
ได้เปิดเผยตัวตนแล้วสินะได้เปิดเผยตัวตนแล้วสินะ
เจียวนะโอ้สองคนเลยเหรอเนี่ย โอ้
เป็นไงล่ะพี่สาว ตายแน่
เดี๋ยวใครยิงใครยิงอุ้ยอุ้ยอุ้ยแอบแอบ โอ้โหโคตรลุม ไอ้พวกมึงสองคนมากันเลย
ๆบอกเลยตายอย่างเขียดอ่ะ จะมา
ไอเพลงตายแล้วเหรอเพื่อน ไอเพลงตายแล้วเหรอ
เมื่อกี้วิตามินก็เกินไปนะเป็นติดหลายรอบแล้วนะวิตามินอ่ะ
กูไม่หลอกฉันไอ้น้อง
ติดรอบนึงโคตร ไม่รู้อ่ะแค้นพี่สาว
แกเร็วมากแกเร็วมาก
สักจุด
ไอเพลงมึงลืมเอะใจ
โดน
เกิน
อย่างหนึ่ง
ลุมภาพ
ไปหรอไม่ได้แล้วเกมนะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนเกม
ถูกปะ
เปลี่ยนทำไมไปเล่นเกมอะไรอ่ะอมองอาร์ตเหรอ
เอามองวะเอามองวะ
หมองหมอง
ว้า